จะจบเร็วเกินไป ยังไม่ได้สร้างตัวยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเอาอะไรไป เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นยังไม่มีการศึกษาสักนิดก็ไม่มี ความรู้สักเรื่องก็ไม่มี แต่โชคดี ทิฏฐิ แต่ไม่เป็นมานะ ก็ร้อนกลับ มากราบหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อไม่ถามเลยว่าไปเจอนิพพานไหม พอฉันบอกฉันจะไปหานิพพาน ไม่ถามเลย ไม่ถามเสร็จแล้วไม่พอนะ นะเดี๋ยวคุณไปหาหมาเขียนนะ แล้วก็ นอนที่กุฏิเบอร์3นั่นแหละ ไม่พูดเลย และไม่เคยมีคำพูดจากหลวงพ่อบอกว่า ฉันเห็นพระแกอยากจะได้นิพพาน แล้วไปไปมาก็ไม่มีทางไปกลับมาซุบหัวฉันกับฉันอีกนี่ไม่พูด แต่พอหลังจากนั้น หลวงพ่อก็ชี้ดู ว่าในหนังสือที่ฉันให้เธอไป ว่าพระเจ้าสอนอะไรเนี่ยกว่าจะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้เป็นนักจรจัด พระเจ้าเข้าไปค้น อยู่กับเรื่องของการค้นหาสิ่งนี้นานถึง6 ปี การทำเพียงแค่ นกกระจอกกินน้ำมันไม่มีทางหรอกชีวิตนี้ไม่ใช่ของที่ปั้นภายในพริบตาเดียวแล้วเสร็จได้ ถ้าต้องการชีวิตมีค่าต้องสร้างตัวอย่างคนที่สำนึก ว่าเกิดมาเนี่ย ได้กายได้ใจจริงแต่ว่าสิ่งที่ใส่เข้าไปในกายในใจยังไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ฟังหลวงพ่อดูความกินเข้าไปในหัวใจเลยนะ กินเข้าไปในหัวใจ โอ้ชาตินี้ ไม่ได้เป็นถึงพระเจ้าแต่สิ่งที่พระเจ้าสอนไว้บ้างเนี่ยคืออะไรต้องสอน ต้องเรียนกลับไปอ่านหนังสือนั้นปั๊บโอ้โหแล้วมาถามตัวเองว่าในพุทธศาสนาที่มาปรากฏในแผ่นดินไทย ท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์เขาได้สรุปลงมาให้เราเนี่ยเดินตามได้ง่ายเนี่ยเขายอดแล้ว เราต้องทำตาม หลักสูตรนักธรรมถามตัวเองได้นักธรรมไหนแล้วอ่ะเธอ โอ้ยังไม่ได้เลย แล้วจะเป็นผู้เจ้าแล้วเหรอ หลักสูตรบาลีแจมเข้าไปได้กี่ตัว เขามีไว้ในพุทธศาสนาตัวเองเข้ามาอิงศาสนาแต่ไม่คิดหาสิ่งที่มีในศาสนา กลายเป็นเพียงแค่ผู้มาแอบอยู่กับศาสนาเหมือนตัวเลนที่อยู่ตามริมท่า หาค่าไม่ได้เลยหาอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้เลย โอ้ยความรู้สึกที่ท่าน พูดให้เราฟังแต่ละประโยคมันกินใจเหลือเกิน หลังจากนั้น อะไรที่เป็นไปเพื่อการพัฒนาตัวเองตามหลักศาสนา เพราะศาสนาสอนไว้ชัดเจนว่าถ้าต้องการมีชีวิตตามหลักศาสนาหนึ่งปริยัติศาสนาอย่าทิ้ง แต่ที่เรายังไม่เกี่ยวข้องสักประโยคเดียวแล้วจะได้อะไร ประการที่สองปฏิปัติศาสนาอย่าทิ้ง ประการที่สามปฏิเวทศาสนาอย่าทิ้ง นั้นปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสามอย่างนี้ถือว่าเป็น เรื่องที่เราเข้ามาบวชนะต้องเดินตาม มีคำหนึ่งที่หลวงพ่อ อาสภเถระ เป็น ผู้ ทำหน้าที่ในงานพระศาสนาที่ใหญ่มาก ท่านเจอมรสุมชีวิตจนทั้งถูกจับ แล้วก็ไปอยู่ ในที่กักกัน ก็ไม่เป็นไร แต่สร้างชีวิตมาแข็งแกร่งสมบูรณ์แล้ว จึงไม่เกิดความหวั่นไหวในสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเรื่องทุกเรื่องไม่มีอะไร ไม่ได้เกิดมาจากท่านแต่คนอื่นพยายามคิดหาเรื่องใส่ให้ท่าน ฉันได้ฟังเทศน์คำหนึ่ง ที่จำไม่เคยลืมเลย ว่าเป็นคำพังเพยของคนทางภาคเหนือ เขาพูดไว้ดีมากว่า ตุ๊เจ้าตาดีช่วยจูงศรัทธาตาบอด ถ้าตุ๊เจ้าจูงบ่งอดศรัทธาตาบอดจะจูงตุ๊เจ้าตาดี โอ้โหโพรงขึ้นในหัวใจ แล้วก็คำนั้นมาเตือนตัวเองบ่อยๆเราเกิดมานี่จะให้ตาบอดได้ไงอะเนี่ย ต้องหาตาดีให้ตัวเอง ทำตัวเองให้มีดีขึ้นให้ได้ อย่าเพียงแต่บวชเสร็จแล้วใครยกมือไหว้แล้วกูยอดคนแล้วที่ไม่ใช่เขาศรัทธาพระพุทธเจ้าใครนุ่งห่มจีวรชุดนี้เขาก็ให้เกียรติ ถามตัวเองมีอะไรบ้างยังไม่มี และถามว่าชีวิตของตัวเองจะมีค่าตรงไหน โอ้ยต้องทำหน้าที่ เพื่อจะเอาตาดีมาให้กับตัวเองให้ได้ ถ้าไม่เอาตาดีมาระวัง ตุเจ้าจูงบ่งอด ศรัทธาตาบอดจะจูงทุกเจ้าตาดี ถ้าโยมมาจูงไปทำอะไรทีเนี้ย ท่าน เลข3ตัวงวดนี้อะไร ฉันเจอตั้งแต่พรรษาที่2ไปนั่งคอยรถไฟ ไม่เอ่ยชื่อสถานีเดี๋ยวมาว่าไปหาเรื่องใคร นั่งไปนั่งมาคนจีนมาถึง เลยช่วยเขียนเลขให้2ตัว ตอนที่เราซึมอยู่ที่วัดชนเนี่ย2 ปีก็ยังรู้สึกว่าแข็งขึ้นมาเยอะแล้ว โอ้เขียนไม่ได้ เลิกเขียนที่2ตัว2ตัวเขียน2ตัวเนี่ย เขียนไม่ได้หรอก ตัวกี่ปีแล้ว โอ้2 ปี2 ปี เขียน2ตัวไม่ได้เดินก็สุข แต่ด่าแถมก็ไปด้วย ถ้าเราไม่มีหลักเราก็กลายเป็นคนที่สำคัญแล้วเริ่มเขียนเลขให้คนแล้ว เอาอยู่ต่อไปก็เริ่ม นั่งทำอะไรไม่ได้ก็มานั่งดูลายมือคน ดูลายมือนั้นแหมตอนนี้ลาบ ลอยตามมาทีละขา ชีวิตก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องไร้สาระนานต่อไปก็เห็นใครมาก้มหัวให้ก็เอาน้ำมนต์ประให้ไป เพราะคนตาบอดมันมาก แล้วพระก็ไปหลงตัวเองว่ากูนี่เก่งแล้วตอนนี้เป็นระดับอาจารย์แล้ว แล้วคนมักจะแต่งตั้ง ว่าเขาเป็นศิษย์พระองค์นั้นศิษย์พระองค์นี้ศิษย์พระองค์โน้น ถามว่าศิษย์คือเรื่องอะไร ท่านดู ลายมือให้ ท่านดูทิศในการสร้างบ้านให้ ท่านดูเรื่องของการเข้างานให้ ท่านตั้งชื่อให้ ไอ้ตั้งชื่อนี่เดี๋ยวนี้น่ากลัวที่สุดเลย พระเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพื่อต้องการจะควบคุมคนนั่นแหละ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ชื่อเดิมมันชั่วตรงไหน สร้างตัวมาได้เกือบ 30-40 ปีไปเจอพระปัญญาอ่อนก็ตั้งชื่อใหม่ ตั้งจนกระทั่งเราเจอหน้าจำไม่ได้ ทำไมนักหนาล่ะถ้าชื่อที่ตั้งให้มันเปลี่ยนแล้วดีขึ้นจริงๆต่อไปนี้ไม่ต้องทำอะไรไปเปลี่ยนแต่ชื่อก็พอแล้ว แต่ชื่อไม่ใช่เป็นตัวปัญหา ปัญหาคือคนคนนั้นไม่มีตา ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ไม่สามารถทำตัวเป็นบุคคลที่ปลอดจากความมืดบอด อันนี้คือปัญหาของชีวิต ฉะนั้นถ้าทุเจ้าตาบอดเนี่ย ศรัทธาตาบอดจะจูงทุเจ้าตาดี แล้วจูงไม่พอนะจูงนานเข้าแกมาดูลายมือบ่อยๆทีหลังแกจะดูต่อไปดูแขนบ้างดูขึ้นไปอีก ในสุดก็ เหมือนกับโยมคนหนึ่งมาได้ฟัง แกดูไปดูมา รู้สึกว่าเคลิ้มไปสึกไปอยู่กับเขา พอไปอยู่กับเขา เขาเป็นแม่ค้าขายปลาขายผัก แกบวชหลายปีก็ต้องไปทำจะให้ตีหัวปลาแกไม่กล้าตี จะไปทำอะไรแกไม่กล้าทำเลยมาบอกโยมแถวนั้นว่า จะมาบวชอีกแล้ว แต่โยมแถวนั้นก็ดี เพราะเขารู้ว่าพระองค์นี้ตอนที่อยู่เป็นพระก็น่ารัก แต่พอถึงวันหนึ่งมันหลงไหลรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี้ ไม่ได้เห็นหน้าเจ้ากินข้าวก็ลงคอ เลยสึกไปสมน้ำหน้า ไปทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ ภรรยาก็ไล่ออกจาก สังกัด เลยกลายเป็นพเนจรอยู่พักหนึ่งขอเข้าไปบวชใหม่ ญาติโยมก็บอกโอ้ยดีบวช เขาเอารถไปรับมานะมาบวช นี่คือวิสัยของชาวพุทธ ดังนั้นศรัทธาตาบอดอย่าพยายามขยันจูงพระนะ ท่านเจ้าข้า ระวังเจ้าข้านี่แหละเจ้าข้ากูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง ฉะนั้นต้องระวัง หลวงพ่อจึงสอนพวกเราให้ รู้จักเตรียมเนื้อเตรียมตัว แล้วเวลาเทศโดยเฉพาะงานศพหลวงพ่อจะเทศแต่งตัวมางานศพเนี่ยให้เขาปลุกความสังเวช อย่าให้เขาปลุกความกำหนัดโอ้โหหลวงพ่อแรงนะ ไอ้สั้นๆเนี่ยมันนุ่งมาแต่มันเป็นพระนานๆอายุมากไม่เป็นไร แต่พระหนุ่มๆในวัดจะลำบาก หลวงพ่อดี ไม่ได้เรื่องใดที่คนมืดบอดมาปรากฏเนี่ยท่านจะใส่ปัญญาให้ แล้วเขาก็ได้สติปัญญาไป ฉะนั้นเราจะต้องทำตัวเองให้สว่างนะโยมอยู่ที่ไหนจิตใจสว่างโปร่งโล่งสบายสบาย เพราะเดี๋ยวนี้มีแต่คนเขามาย่ำยีเรา โดยเฉพาะการโฆษณาชวนเชื่อ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เขาผลิตสินค้านี้มาเมื่อไม่กี่วันมานี่แต่มาโฆษณาถึงติดเท็จจริงหมดเลยนะ วันก่อนเด็กมา ขายยาสีฟัน โอ้หลวงพ่อเนี่ยยี่ห้อนี้ดีมากหลวงพ่อใช้เถอะ โอ้ก็คุยสารพัดเลยนะเห็นด้วยนะมันดีจริงๆอ่ะ ฉันก็เลยถามว่าแล้วเธอปกติใช้ยี่ห้อนี้ไหม ไม่เพิ่งมาเป็นคนขาย พวกเราต้องระวังในสิ่งที่เขาเอาความมืดมาใส่เราเนี่ย เราต้องมีความสว่าง เดี๋ยวนี้มีกลุ่มหนึ่ง ที่อ้างตัวว่ามาจากประเทศลาว แล้วก็โทรไปหาคนนั้นโทรหาคนนี้ว่าเขามีทองแท่ง ที่สมัยฝรั่งเศสเข้ามาครองแล้วไปเก็บไว้ในถ้ำ นี่พอได้ทองแท่งมาแล้ว ต้องการอยากจะมาช่วยเหลือพัฒนาคนในประเทศไทย คนไหนกำลังทำอะไรเขาจะเข้ามาตีสนิท พอตีสนิทแล้วเขาบอกนี่เราจะเอามาให้สัก เอา20แท่งพอนะ แท่งเท่านั้นกิโลคูณแล้วเป็นเงินเท่านั้นบาท โอ้คนฟังหูผึ่งตาตั้งแต่บอดแล้วตอนนี้บอดแล้ว ถ้าต้องการช่วยโอนเงินเพื่อจะได้เหมารถเดินทางเข้ามา เราลงทุนเพียงแค่ 50,000 นี่นะ แล้วได้เงินตั้ง20 ล้าน แม่คุ้มนะ เชื่อไหมว่า เรานึกว่า พี่น้องลาวแกไม่มีไซโคที่ ทำให้เราหลงได้ แต่อาจจะไม่ใช่พี่น้องชาวลาว พี่ไทยกับพี่ไทยนี่แหละ เก่งนักหนาเรื่องหลอกคนเนี่ย เสร็จแล้วโอนไปพอโอนเสร็จแล้วคอยเท่าไหร่ไม่เห็นรถและไม่เห็นทองแล้วที เพิ่งรู้ว่าอ๋อทองราคาแพง ยังไม่ได้ทองเงินไปแล้วแพงมากนะ ฉะนั้นเราจะต้องระวังคนที่มาแสดงความเป็นมิตรเป็นไมตรีแล้วก็พยายาม เชียร์เรื่องนั้นเชียร์เรื่องนี้เชียร์เรื่องโน้น เราต้องรู้ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมเขาไม่ขายแค่เองอ่ะ ขายจากแท่งเหมารถ10 คันก็ได้ ทำไมต้องให้เราโอนเงินไปล่ะ แต่คิดไม่ได้ตอนนั้นมืดแล้ว หน้ามืดตามัวแล้ว หรือบางคนที่มาเกี่ยวข้องกับเรา เดี๋ยวนี้เรื่องสุขภาพ โอ้ยถ้ากินอันนี้แล้วนะสุขภาพจะดีนะ แล้วลองถามดูดิแล้วพ่อคุณตายหรือยังอ่ะ แม่คุณตายหรือยังอ่ะ ญาติแถวนั้นก็ตายกันไหม แต่เราไม่คิดอ่ะคำอย่างนี้ไม่คิด ตรงนี้ต้องยอมรับว่าหลวงพ่อปัญญานี่ท่านเก่งอ่ะ ยอมเอายานั้นมาให้ยานี้มาให้โอ้เต็มไปหมดเลย เพราะอยากจะให้หลวงพ่ออยู่นานๆน่ะ เอาโยมตั้งไว้โยมตั้งไว้โยมตั้งไว้ท่านฉันนะ เธออายุเท่าไหร่แล้ว45ฉันอายุ93แล้ว ฉันนี่ที่จริงน่าจะบอกเธอว่ากินอะไรแล้วอายุยืนอย่างฉัน ใช่ไหมเธอลองดูสิว่าหลวงพ่อ